ผีกองกอย ท่านอาจารย์ฝั้นเคยพักอยู่ที่เนี่ย กลางดงใหญ่ที่กลางเขาใหญ่นั่นนะท่านไปภาวนาอยู่ที่นั่น ท่านอยู่พักอยู่โคราชท่านไปภาวนาอยู่ที่เขาใหญ่นั้น พาไปกับ มีพระองค์หนึ่งหรือกับเนนเนนหนึ่งไปด้วยกันสามองค์ ไปพัก ที่นี่พอไปพักอยู่แถวนั้น พวกญาติโยมเขาบอกว่าแถวนี้ เป็นภัยอยู่นะเขาก็ว่ามันมีผีกองก่อยเขาว่างั้นนะผีกองก่อยมันมักทำคนให้ตายเรื่อยว่านี่อยู่นะ ว่างั้นนะท่านก็เฉยแล้วท่านไม่ได้พูดอะไรแต่ท่านก็คิดของท่านนั่นแหละ นี่แหละที่พูดถึงว่า ผีกลัวธรรมนะ โอ้ยป่าลาบไปเลยไอ้ผีกองก่อยตัวนั้น พอพอเงียบๆสามทุ่มแล้ว ท่านก็เข้าที่ภาวนา พอเข้าที่ภาวนาได้ยินกองก้อยกองก้อยไกลๆอยู่นะ มาอ้าวมันเป็นจริงเหรอวะท่านว่างั้นมันมีจริงเหรอท่านเลย ตั้งข้อสังเกตที่ภาวนาเนี่ยกองก้อยกองก้อยมาใกล้ๆแล้วมามีเณรอยู่ตรงนั้น แล้วมีพระอยู่มันมาทางเณรซะด้วยท่านว่า ทีนี้พอมันมาระยะพอสมควรแล้ว ท่านก็ส่งจิตไปดู มันตัวเหมือนลิงท่านว่านะ ตัวมันเหมือนลิง กองก้อยกองก้อยมาตัวมันก็เท่าลิงนี่แหละ มันไม่ใหญ่โตเลยกองก้อยก้อยมาหาเณรพอท่านส่งจิตไปตามันแทบเห็นท่านท่านโลย ล้มไปเลยทีเดียวมันกลัวมาก ผึ่งไปเลยตั้งแต่วันนั้นเงียบเลยแล้วเขาบอกว่าแถวนั้นผีกองก่อยไม่มาอีกเลยวะ ไปพาสุขร่มเย็นคนนั่นแหละอำนาจของธรรม พอสายตาจะพูดถึงเรื่องพระวัตถุเราเรียกว่าสายตารับกันเท่านั้นพอรับกันปั๊บเนี่ยโหยล้มไปเลยเดียวมันกลัวมาก ตัวท่าน แล้วโอ้ยมันมีจริงๆเนี่ยผีกองก่อย นั่นนี่ท่านเห็นด้วยตาใจของท่านนี่มันกองก้อยกองก้อยมันเข้ามาหาทางเณรมันว่างั้นนะ ท่านก็ส่งจิตไปดูแล้วมัน พอมาตามันกับตาท่านตาใจท่านรับกันปั๊บนั่นแล้วโอ้ย ล้มระนาวไปเลยกลัวกลัวมากตั้งแต่นั้นมาหายเงียบเลย นี่ท่านพูดให้ฟัง แล้วก็พูดถึงเรื่องมาบิณฑบาตฉันที่บ้านเขา เวลามาตอนเช้ามันเป็นหินหินลานเขาเรียกหินหินหินดานนะ ที่โล่งๆนั่นน่ะเขาเรียกหินอะไร
หินดาน
หินดานนั่นนะเออ เวลาออกมาจากที่พักมานั่นมันก็ไม่มีไม่มีเสือ ท่านก็เดินไปบิณฑบาตไปบิณฑบาตมันก็ไกล บ้านเขาสองสามหลังคาเรือนท่านว่าอาศัยเขานะ ไปไปแล้วฉันนู่นแล้วเขาให้มาเขาก็ไม่อยากให้มามันไกล ไปบิณฑบาตที่นั่นแล้วเขาก็จัดอะไรให้ฉันเสร็จเรียบร้อยท่านก็มาสายๆท่านว่า พอฉันเสร็จแล้วก็มา พอมาดูหินดานนั่นน่ะ กลางแจ้งนั่นน่ะไปมองเห็นเหลืองอลามนี่มันอะไรอยู่ที่นี่ท่านว่าท่านก็เดินเข้าไปเรื่อยเรื่อยเสือโคร่งใหญ่มันนอนตากอากาศ มันนอนอยู่นั่นน่ะ โอ้เสือนอนนี่มันนอนได้ทุกแบบท่านว่ามันจะนอนท่าไหนก็นอนได้เหมือนสัตว์บ้านเราเวลามันนอนตามสบายมันมันนอนหงายผึ่งอย่างนี้แผ่สองกระหลึงท่านว่านะท่านเดินไปพอไปใกล้ๆโอ้มันเสือนั่นนี่นะวะท่านก็เลยคึกคักใส่มันมึงมาอยู่อะไรที่นี่วะคือเปิดขยบเปิดเข้าป่าเลยท่านก็เดินไปนั่นละกลัวคนคือมันนอน มันนอนอย่างสบายมันไปเจอใกล้ๆท่านเดินเข้าไปหาเลยนั่นละท่านไม่ได้กลัวมึงเมื่ออยู่อะไรที่นี่นะเรามองคือเดินเปิดเลย <laughs> วิ่งท่านท่านท่านไปไปเห็นเองท่านว่านั่นแหละ เสือมันนอนอยู่กลางแจ้ง ตอนเช้าก็มันไม่ไม่มีใครที่นั่นมันจะไปกลัวใครวะอืม ไม่นึกว่าจะมี คนที่ไหนมาที่นั่นมันก็นอนอย่างสบายพอดีท่านจันฟั่นมานั้นไปเจอใกล้ๆนะเดินก็ไปหาเลย มันก็วิ่งเลย <laughs> เข้าป่าเลยนั่นเป็นอย่างนั้นล่ะเสือนอนแผ่สองหลึง นอนแบบสบายว่างั้นเลย เหมือนพวกบ้าเนี่ยนอนแบบสบายก็หมอนเออก็หมอนเนี่ยโอ้ยแผ่สองหลึงหรือมันถึงบาทก็ไม่รู้ละ ไอ้ คนไปเขย่าเสือมันยังโตเปิดแล้วอันนี้ยังจะใจจะวิ่งคงกอดหมอนไปด้วย เข้าใจไหมล่ะเออ เราให้พอหรือยังฮะ
ให้แล้วเจ้าค่ะ
ไอ้แล้วเหลือแน่งั้น